สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมา เที่ยวชมสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของหมู่บ้านใกล้ๆหมู่บ้านของผมเนี่ยนะครับ นั่นก็คือ สถานที่โบราณอายุกว่าพันปี นั่นก็คือปราสาทช่างปี่ครับ ตั้งอยู่ที่บ้านช่างปี่ ตำบลช่างปี่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสถานที่แห่งนี้ เป็นสถานที่เกี่ยวกับอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ไปกันเลย ปราสาทช่างปี่ บ้านช่างปี่ตำบลช่างปี่อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ เป็นศาสนสถานในศาสนา พุทธลัทธิมหายานก่อด้วยศิลาแลง และหินทราย มีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าตั้ง หันหน้าไปทางทิศตะวันออก มีอายุราวพุทธศตวรรษที่ 18 ประกอบด้วยสิ่งก่อสร้างดังนี้ ปราสาทประธาน วิหารหรือบรรณาลัย กำแพงแก้ว 4 ประตูซุ้ม และสระน้ำ จากการขุด แต่ง พบโบราณวัตถุที่สำคัญ เช่น ประติมากรรม โบราณสถานแห่งนี้เป็นอโรคยาสาร หรือสถานประกอบพยาบาล หนึ่ง แห่งในจำนวน 102 แห่งที่สร้างขึ้นทั่วราชอาณาจักร เพื่อรักษาผู้ป่วยตามพระบรมราชโองการของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 พื้นที่โดยรอบของปราสาทนะครับ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้ครับ เป็นปราสาทไม่ใหญ่ครับ